สวัสดีครับผม พบกับช่องสมบัติ วาไรตี้อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นงาน เจ้าไทซัน สามศูนย์สี่ คันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นงาน เปลี่ยนผ้าเบรกครับผ้าเบรกหลัง เมื่อเช้าก็ ไปซื้ออะไร จากบริษัทสหมณฑลมานะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ผ้าเบรกเขาก็จะคล้ายๆผ้าเบรกดัมของรถยนต์นะครับจะเป็นเป็นก้ามปูเป็นคู่นะครับ จะไม่เหมือนพวก เป็นจาน กลมเหมือนพวกคูต้านะครับอันนี้นะครับ ผ้าเบรก จะให้มาแบบนี้สองคู่นะครับ ข้างละหนึ่งคู่พร้อมหมุดย้ำให้มาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยทำนะครับเป็นครั้งแรกสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรก ของรถไทซันนะครับ ดูราคากันครับ สองคู่สามร้อยแปดสิบบาทครับ สองคู่นั่นคือเปลี่ยน อ่าสองล้อล้อซ้ายล้อขวาใช้ล้อละคู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตำแหน่งนะครับ ค่อนข้างจะรื้อเยอะนะครับ เบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับ ตรงกลางจอนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นขาเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะรื้อเยอะครับ รื้อ คานใบมีดด้วยซุ้มล้อ บังโคลนล้อ ไปหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นงานที่แบบนานๆจะได้เปลี่ยนทีนะครับผ้าเบรกเนี่ย เป็นสิบปีก็ไม่หมดนะครับแต่มันมันหมดที่ผมพอดีครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน จะได้ใช้ยาวๆ เผื่อมีใครซื้อไปก็จะได้ใช้อย่างสบายใจนะครับ นี่นะครับส่วนที่ยึดกับตัวนี้ต้องถอดให้หมดนะครับเนี่ยที่เป็นน็อตเนี่ย อันนี้เกี่ยวข้องกับ เพลาหลังเนี่ยครับถอดให้หมดเลย ก็พอดีครับ ถอดบังโคลนมา ทำสีด้วยครับ จะได้พ่น ได้อย่าง ทั่วถึงนะครับ แล้วก็จะพ่นสีกระทะล้อด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เอาบังโคลนออกแล้วนะครับ มันก็จะโล่งครับ ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ้าเบรกจะอยู่ในนี้ครับ เราต้องถอดน็อตรอบ แล้วก็คานช่วงล่างนะครับ ตรงนี้ พอมาถอด ที่วางเท้านี่ ผมเห็นแล้วแบบงานอลังการมากเลยครับ เป็นเหล็กหล่อนะครับ เหล็กหล่อขึ้นรูปเลย เหล็กหนามากครับ แล้วก็น้ำหนัก ครับ ตอนนี้เราก็ได้ยก ยกท่อนสะโพกลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ข้างขวานะครับ ข้างขวา อ่า ก้ามเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก้ามเบรกจะอยู่ตรงนี้ ในลักษณะนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ แล้วก็ข้างล่างหนึ่งตัว ข้างล่างหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ ลักษณะการทำงานก็ คล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ลองนึกถึงมอเตอร์ไซค์ครับ การทำงาน เหมือนกันครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ขาเบรกนะครับ ขาเบรกฝั่งนี้ ตรงนี้นะครับ เวลาเราบิดปุ๊บ มันก็จะถ่างเบรกนะครับ ตรงนี้ลูกเบี้ยว มันก็จะถ่างเบรก ทำให้เบรกถ่างแล้วก็ไปเบียดกับจานเบรกนะครับ ส่วนจานเบรกก็เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ ครับไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ขอโทษทีนะครับ อันนี้คือจานเบรก เปิดไฟสักครู่นะครับ อ่าโอเค อันนี้เป็นจานเบรกนะครับ ส่วนนี้เป็น ตรงท่อน ท่อนเพลาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะต้องไม่มีน้ำมันนะครับ เพราะว่า รถรุ่นนี้เป็นเบรกแบบแห้งนะครับ เป็นเบรกแห้ง ไม่ใช่เบรกแช่น้ำมันนะครับ ตัวนี้ ห้องนี้จะต้องไม่มีน้ำมัน เพราะว่า ฝั่ง ฝั่งที่เพลาทะลุไปทางนู้นก็จะมีซีลนะครับ ซีลดำๆนี่นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นซีลยางกันน้ำมัน กันน้ำมันจาก จากห้องเฟืองใหญ่นะครับ ขึ้นมา ในส่วนของรถนะครับ ตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องเบรกเบรกอยู่ห้องนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีน้ำมัน ตรงนี้จะเป็นซีลนะครับ สังเกตว่าจะเป็นซีล ตรงนี้ผมถอดถอดเพลาออกมา น้ำมันก็ไหลออกมานะครับ ในส่วนตรงนี้จะมีมีน็อตนะครับ ตรงนี้ มีรูนี่ครับ ตรงนี้รู สำหรับ เปิด เปิดเพื่อเช็คว่าน้ำมันรั่วเข้ามาในห้องเบรกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นรู ข้างล่างจะเป็น ที่ไขน็อตนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่น้ำมันไหลมาเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น น็อตปิด ปกติถ้า ไขน็อตตัวนี้ออกจะต้องไม่มีน้ำมันนะ ถ้ามีน้ำมันแสดงว่า น้ำมันรั่วมาอยู่ในห้องเบรกนะครับ จะทำให้เบรกลื่นได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นเบรกแห้งนะครับ ไม่ใช่เบรกแบบแช่น้ำมันนะครับ ในส่วนของก้ามเบรกนะครับ อันนี้คือ ตัวที่มันสึกหรอไปนะครับ มันสึกไป ฝั่งนี้คือ จะกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะเหมือนกับรถยนต์ทั่วไปนะครับ มันจะกินเยอะฝั่งที่ทางนะครับเนี่ย ฝั่งที่ทางจะกินเยอะ จนถึงเห็นหมุดเลยนะครับ ทะลุถึงหมุด บางมาถึงหมุด หมุดอันนี้เป็นหมุดหมุดอลูมิเนียมนะครับ ไม่กินจานนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ ไม่ถึงหมุดครับฝั่งนี้ จะกินฝั่งหนึ่งเยอะกว่า จะเห็นได้ว่าใกล้เคียงกับของใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาของใหม่เทียบให้ดู นี่นะครับ ความหนาของผ้าเบรก ของเดิมกับของใหม่ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ ใกล้เคียงกันมากเลย สำหรับข้างนี้ข้างนี้นะครับ ข้างนี้ ดูส่วนที่กินลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ทางซ้ายจอจะเป็นสันนิดนึง ทางขวาจะมีต่ำนิดนึงนะครับ นี่คือส่วนที่มันกินลงไป ไม่เยอะนะครับ ฝั่งนี้เยอะกว่า ฝั่งนี้เห็นได้ชัด ส่วนหนึ่งนะครับ ตรง ตรงหน้าสัมผัสเนี่ย มันสึก นี่ ตัวนี้ชัดเจนครับ เห็นจะเป็นว่าโค้งเลยนะครับ หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาบิดตรงนี้ก็จะมาสัมผัสให้ ผ้าเบรก ถ่างออกนะครับ ทั้งสองฝั่ง ดูเฟืองขับล้อกันนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เคยเห็นรถเกี่ยวไม่ใช่ครับ ไม่เคยเห็นรถไถใหญ่ขนาดนี้นะครับ พอๆกับรถเกี่ยวเลยครับเนี่ย ขนาดนี่ใหญ่อลังการมากครับ ยังกับเฟืองตัวเดินรถแทรกเตอร์โคมัสุเลยครับ ดูเพลา เพลาล้อครับอย่างใหญ่เลยครับ เพลาใหญ่ลูกปืนใหญ่ ทนแน่นอนครับดูเฟืองนะ รถใช้ ยี่สิบสามสิบปีเฟืองยังขนาดนี้นะครับ ดูนะครับ ยอดนะครับตัวนี้ นั้น โอเค อ้าวครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ข้างขวานี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ประกอบไปแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟให้ก่อนครับสักครู่ครับ นี่นะครับ ข้างขวาเรียบร้อยไปแล้ว เบรกก็ประมาณนี้นะครับ ดูการอยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ ขาเบรกตัวนี้ จากของเดิมเขาของเดิมนี่สวิงมาจนจนขนาดนี้ ยังไม่อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ไปก็ ดีขึ้น ตรงนี้ฝั่งซ้ายครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำน้ำมันจาก ในห้องเกียร์ออกมานะครับ ห้องเฟืองท้าย อันนี้ ห้องนี้จะไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันเกียร์ ไม่มีน้ำมันเครื่องในทั้งทั้งสิ้นนะครับ ตัว ตัว อะไรอ่ะ จานเบรกนะครับ ก็จะแห้งแบบนี้นะครับ อันนี้คือซีลไม่รั่ว อันนี้คือปกตินะครับเขาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ไม่ต้องทากาวนะครับ ตรงเนี้ย ไม่ต้องทากาว ไม่ต้องทำไม่ต้องใส่ ประเก็นนะครับ ห้องนี้จะไม่มีน้ำมัน ถ้ามีน้ำมันซึมออกมาแสดงว่ามีที่รั่วนะครับ ตรงนี้ต้องไม่มีน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องใส่ประเก็นนะครับ ใครที่ ทำที่ซ่อมเองก็